เขาจะใส่กระเบื้องครัวพี่จะจะพังแล้วเนี่ยกระเบื้องตรงข้างหลังอะยังไม่ใส่เลย ใส่ผักกระแยงลงไปนะคะ สวัสดีน้องยิ้มนะคะ sorry ถ้าผมไม่ได้อ่านใครก็ขอขอสัก second ว่าต้องคนตูดมานะ รู้ไหมเนี่ย เมื่อวานนี้เห็นก๋วยจั๊บไหมกินกันแบบโอ้โหเนี่ย เด็กที่ร้านจะมีอยู่ มีกี่คนเด็กเสิร์ฟสี่คนในครัวห้าคน ในครัวหกเจ็ดคนดิอืม แต่ฝรั่งเขาจะไม่ทานเขาก็จะกินแบบนึง เพราะว่าที่นี่อาหารเด็กร้านนี้โอ้ยอาหารเจริญกันซะเหลือเกิน ว่าเอาผักขยงลงไปแล้วนะคะอืมจะได้แซ่บๆ ใครผู้ใดเคยกินบ่แต่จริงๆถ้าถ้าไม่ใช่คนอีสานจะทานไม่เป็นนะผักขยงอะ บัวคนภูไทยนะจะชอบแกงแกงเปรอะหน่อไม้ใส่ผักขะแยะหูจักว่าผักขะแยะ บัวจะไม่ชิมบัวว่าบัวไม่ต้องชิมแล้วแหละ แมนมีตัวไอ ที่ร้านไทยมีเนะร้านไทยบัวซื้อมาเมื่อวานนี้บัวไปร้านจีนนั่นแหละแต่เข้ามาจากเมืองไทย เดี๋ยวบัวชิมก่อนว่ามันแซ่บบ่ บัวยังไม่ได้ว้าวเห็นไหมน้องเยม คือพูดจริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าแม่พี่บัวยอตัวเองอีกแล้ว พี่บัวทำกับข้าวนะพี่บัวไม่ได้มานั่งชิมแบบชิมแล้วชิมอีกนะพี่บัวจะกะรู้ว่า ก็เหมือนว่าเนาะเราก็มีเราก็ เหมือนเขาว่าเนาะเราก็เป็นเชฟเนาะพูดง่ายใช่ไหม <laughs> คือเรารู้เลยว่าหม้อนี้เราจะใส่อะไรกี่อย่างเราจะใส่แล้วไปเท่าไหร่ใช่ปะ คือเราจะกะถูกไงไม่ต้องเติมแล้วเติมอีกเมื่อเหมือนบางคนอะทำกับข้าวอะ ผักจะสุกจะแล้วยังเติมยังไม่เสร็จเลยบางทีอะหนึ่ง ไม่รู้ใครเหมือนบัวนะการตีน้ำแกงสำหรับบัวนะการตีน้ำแกงอะ ปรุงผักให้มันเรียบร้อยแล้วค่อยเอาเครื่องลงไปแต่เราไม่ใช่ว่าเนื้อสุกแล้วอะไรมาเติมนั้นทีหลังนะมันจะไม่เข้าเนื้ออันนี้สำหรับบัวนะสูตรของบัวนะ บัวจะต้องใส่แบบว่า อืม อู้ถ้ามันมีเห็ดเผาะนะอร่อยมากเลย อุ้ยอร่อยอร่อยผักขะแยงบัวปิดแล้วนะคะเพราะว่ามันสุกแล้วโอเค สุกแล้วเด้อปิดแล้วเด้อ แต่บัวไปกินที่ร้านนะ น่าทานบัว มามามาเอาถ้วยมา โว้ย <laughs> ตกใจกับโว้ยบัวตกใจนะบัวบัวก็ confuse นะบัวงงอ่ะไอ้ <laughs> บัวงง มันเด้งขึ้นมาดีนะบัวไม่อ่านออกอากาศ <laughs> ใช่ไหมอุ้ยอร่อย ไม่มีหรอกดูเลยแกงแกงหน่อ โอเคนะคะบ๊ายบายทุกคนอันนี้อันนี้เสร็จแล้วขอทำแค่สามนาทีพอตัวนี้ ไม่อยากเอาเยอะ